ไม่ว่าจะเป็นอบตทั้ง4อบตไม่ว่าจะเป็นเทศบาลและก็พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะเห็นการแสดงของแต่ละตำบลใช่ไหมคะอาจารย์บุญเพชร
ใช่ครับ สวยงามมากๆนะครับ
สวยงามมากค่ะเห็นเลยว่าตั้งใจฝึกซ้อมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ครูกอยทราบไหมว่าครู
ค่ะ
มาอยู่ที่เนี่ยผมมาอยู่ที่นี่14เข้า15 จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ 15 ค่ะใช่ค่ะ
ในส่วนนี้ครับวันนี้นะครับกิจกรรมเรานอกจากเป็นช่วงของพิธีการและก็กิจกรรมการแสดงของตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ เป็น <laughs> รู้สึกว่าเสียงจะขาด
นะ รู้สึกว่าไม่จะไม่ค่อยเป็นใจ
หาย ค่ะ เป็นงานสืบสานผ้าทอพื้นบ้านนะคะชุดที่อาจารย์เพชรใส่ วันนี้นี่
อ๋อ ครับชุดนี้
ไม่เป็นอะไรคะเนี่ยสง่ามากเลยค่ะ
เป็นฝีมือของแม่บ้านของกลุ่มฟากท่านะแต่ไม่ทราบว่าเป็นหมู่ไหนนะแต่พอดีทางผมนี่ไปซื้อมาแล้วก็มาให้เขาตัดนะ
ค่ะ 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 ดิฉันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะร้านของ
ส่วนชุดของพิธีกรสาวสวยได้เดินชมบูธต่างๆไหม
ค่ะเมื่อวานนี้ฉันไปสำรวจมาแล้ว <laughs> สำรวจร้านยำ <laughs> ไม่ใช่นะคะสำรวจทุกร้านเลยค่ะที่มาจัดซุ้มนะคะ
อ๋อ
ผ้าทอนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าทอหรือเกี่ยวกับอะไรนะคะงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
อ๋อ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็กศนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางธกส
ค่ะ ค่ะ
ทางเกษตรนะและก็อีกหลายๆหน่วยงานนะจำไม่หวาดไม่ไหวเลย
ค่ะเอ๊ะทางธกสนี่มาเปิดอะไรคะเนี่ยให้กู้ยืมเงินหรือเปล่า
อ๋อ ธกสนี่จะช่วยสนับสนุนในส่วนของการเป็นเครื่องมือในการทำการเกษตรรู้สึกจะ
อ๋อค่ะค่ะ
ร่วมอยู่กับทาง บริษัทคูโบต้านะรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะก็ทำให้เกษตรกรนั้นได้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นในการใช้ทำการเกษตรในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอะไรนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะจะได้ ค่ะ
สงสัยจะต้องเปลี่ยนฐานละคุณกรณ์
ขาไหม
ขออนุญาตเปลี่ยนฐานนิดนึงครับนะ
ค่ะอ๋อต้องเปลี่ยนฐานใช่ไหมคะ
ครับครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับอีก